สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง KhonThueBet นะครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำนะครับวิธีเลือกคันตีเหยื่อปลอมนะครับ ให้กับ ผู้ที่ต้องการจะหาคันตีเหยื่อปลอมสักคันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักตกปลานะครับมือใหม่หรือนักตกปลาที่ต้องการจะหาคันที่ 2 คันที่ 3 ตามงบประมาณที่ต้องการจะหาซื้อคันนะครับ ตามสไตล์แบบของผมเองนะครับครับผมก็ปัจจุบันนะครับคันตีเหยื่อปลอมก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือ bait casting นะครับก็ผมไม่ได้มีนะผมก็จะ มีเป็นแบบ spinning bait casting ก็รอกก็จะอยู่ด้านบนนะครับเป็นรอกหยดน้ำนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นรอก spinning นะครับ spinning ก็จะอยู่แบบนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับในเรื่องของ ประเภทของคันนะครับเพราะฉะนั้นนาๆก็ต้องดูว่าชอบ bait casting หรือ spinning ส่วนตัวเนี่ย ก็จะนิยมใช้ spinning แล้วฮะตอนนี้ แล้วก็ในเรื่องของคันนะครับก็ตีเหยื่อปลอมเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องเลือกซื้อคันเนี่ยเราก็จะมีนิยมซื้อผ่านแอปแล้วก็ไปหน้าร้าน ก็อยากแนะนำให้นาๆนะครับ ลองไป ซื้อที่หน้าร้านนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาตัวเองเอามือตัวเองไปสัมผัสกับคันตีเหยื่อปลอมนะครับสิ่งแรกที่เลือกซื้อคันตีเหยื่อปลอมก็คือในเรื่องของน้ำหนักคันตีเหยื่อปลอมก็ต้องเบานะครับเพราะเราต้องถือตีกับมันทั้งวันนะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือเวลานาๆที่ต้องการเข้าหมายออกหมายนะครับจะมีคันปัจจุบันก็จะมีคัน นอกจาก1ท่อนแล้วก็จะมี2ท่อน3ท่อน4ท่อนนะครับด้วยเทคโนโลยีของคันไม่ว่าจะเป็น2ท่อน3ท่อน4ท่อนกับเทียบกับ1ท่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ในเรื่องของ เส้นของคันนะครับความเหนียวของคันเนี่ยก็พอๆกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้น้าๆก็ลองเลือกดูว่า ชอบคัน1ท่อน2ท่อนเพื่อเข้าออกหมายได้อย่างสะดวกนะครับหรือจะเป็น3ท่อน4ท่อนอันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของตัวผู้ตกเองนะครับโอเคครับก็ในเรื่องของ อย่างที่ผมบอกไปแล้วเราไปหน้าร้านเนี่ย เราก็ไปดูว่าคันที่เราถือนะครับคันตีเหยื่อปลอมเนี่ยเราต้องการแบบไหนงบมันเราเท่าไหร่เราก็ลองไปดูราคานะครับแล้วก็ดูว่าคันเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นด้ามเนี่ยก็จะมีนะครับความในส่วนของด้ามมาดูที่ด้ามก่อนเนาะด้ามสั้นเนี่ยก็จะ เป็นเวทต่ำๆเวทอ่อนๆนะครับ สามารถใช้มือเดียวในการ ตกปลาได้นะครับส่งเหยื่อเล็กๆได้ดีแล้วมีความแม่นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของด้ามสั้นพกพาสะดวกนั่นเองนะครับใช้งานง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการตกปลาที่ใหญ่ขึ้นนะครับด้ามมันก็จะมีความยาวที่มากขึ้นเพราะว่าเราต้องใช้เหยื่อที่หนักขึ้นแล้วก็ปลาที่มีขนาดมากขึ้นนะครับด้ามก็จะมียาวมากขึ้นแล้วก็ตลอดไปจนถึงด้ามที่ สำหรับยาวนะครับยาวมากขึ้นอีกนะครับกว่าเดิมมากกว่า1ฟุตนะครับงานพวกนี้ก็คือคันตรงนี้ก็คือเป็นคัน8ฟุตต้องการใช้เหยื่อที่มีน้ำหนักแล้วก็ หมายพื้นที่โล่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวังหรืองานชายฝั่งนะครับด้ามก็จะยาวเพราะว่าเหยื่อที่หนักนะครับแล้วก็ต้องการสร้างระยะนะครับเขาจึงทำด้ามยาวมาแล้วก็ให้ทำการจับในการตีแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการสร้าง action นะครับก็จะใช้ข้อศอกในการสร้าง action นะครับเรื่องของด้ามก็ประมาณนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับก็ลองดูนะครับ อันถัดมานะครับไหนๆก็ถืออยู่แล้วนะผมพูดถึง reel seat นะครับเราก็ดูว่า reel seat นะที่ทางผู้ผลิตให้มาคันที่เราดูอยู่เนี่ย เป็นแข็งแรงหรือเปล่านะครับเป็น reel seat ของอะไรนะครับแหวนจับ รอกแน่นไหมนะครับขันแน่นไหมนะครับให้มาตรงหรือเปล่านะครับ reel seat เนี่ยต้องตรงนี้นะครับกับรอกใน spinning เนี่ยจะต้องตรงกันนะครับกับตัวไกด์นะครับต้องวางตรงกันนะครับต้องดูอย่าให้เบี้ยวเนาะก็ประมาณนั้นนะครับในเรื่องของการเลือก reel seat นะครับถ้าเป็นของฟูจิเป็นของมาตรฐานก็ถือว่าโอเคนะครับเป็น reel seat ของยี่ห้อที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีความทนทานนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีอยู่2ส่วนในเรื่องของด้ามจับนะครับก็จะเป็น วัสดุที่เป็น ด้ามก๊อกนะไม้ก๊อกแล้วก็เป็นโฟมยาง EVA นะครับ ถามว่าแตกต่างกันยังไงนะครับด้ามก๊อกเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกความละเอียดความไวที่ดีกว่าด้ามโฟมยางนะครับแต่ว่าในเรื่องของความทนทานโฟมยาง EVA จะ มีความทนทานมากกว่านะครับแล้วก็ทนต่อสภาวะแวดล้อมได้ดีกว่าตัวของด้ามก๊อกนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกดูเอานะครับว่าชอบด้ามก๊อกหรือชอบด้ามโฟมยางนะครับ ในส่วนของ reel seat เราก็เลือกได้แล้วนะครับต่อไปครับก็ในเรื่องของตัว line weight นะครับ line weight นะครับในเรื่องของ line weight อย่างเช่นตัวนี้นะครับณปัจจุบัน line weight เนี่ยในเรื่องของคันเนี่ยที่เราพูดกันอยู่พลังของคันเนี่ยจริงๆมันก็คือ line weight นั่นเองนะครับ line weight ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเขาจะบอกมาทางผู้ผลิตก็คือบอกมาเป็นหน่วยของปอนด์นะ หรือเป็นหน่วยเป็น LB นั่นเองก็คือปอนด์นะครับ LBS นะครับก็คือปอนด์นะครับก็บอกมาเป็นในเรื่องของเบอร์สาย PE เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องดู line weight ให้ได้ก่อนว่าอย่างเช่นคันนี้นะครับ2-8 ปอนด์3-8นะครับเนี่ย คันนี้เป็น3-8 ปอนด์นะครับเราต้องแปลงเราจะรู้ว่าคันนี้จะตกปลาได้กี่กิโลเราต้องแปลงจำนวนหน่วยปอนด์ให้เป็นกิโลก่อนนะครับจริงๆแล้วมันต้องคูณด้วย 0.45 แต่ว่าเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือตีว่า2 ปอนด์ต่อ1กิโลนะครับ3ปอนด์ก็คือ 1.5 กิโลนะครับ8ก็คือ4กิโลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น weight คันนี้ก็คือ weight สายที่ใช้ร่วมคันนี้เนี่ยมันก็คือสอดคล้องกันอยู่แล้วนะก็ต้องใช้สายที่ มีน้ำหนักที่ทนแรงดึงนะครับมาใช้ที่3-8 หรือ 1.5 กิโลถึง4กิโลมาใช้ร่วมกับคันนี้นะครับมันก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น maximum มัน4กิโลนะถามว่าไปตกปลาช่อนได้ไหมช่อน1กิโลนะครับตกได้ไหมนะครับช่อน1กิโลบวกแรงสะบัดอีกประมาณผมตีเต็มที่เลยบวกกับหมายโลกๆเวลาลากเนี่ย อีกกิโลหนึ่งก็รวมเป็น2กิโลนะครับเพราะนั้นช่อนคันนี้เป็น max 4นะครับเพราะนั้นช่อน2 1กิโลเนี่ยคันนี้ก็ตกได้แล้วนะครับแต่ว่าการที่จะเอาคัน3-8ไปวัดไปอัดปลาแรงๆให้ปลิวให้ลอยเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นเมื่อเราดู line weight แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการถามหาก็คือในหลายๆคนก็จะบอกว่า พลังของคันด้วยนะครับแต่จริงๆแล้ว line weight นะครับยิ่ง line weight สูงเท่าไหร่จะเป็น10 20หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พลังของคันมันก็จะตามมาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันต่อมาครับอันที่ 2 บอกมาเป็นสาย PE นะครับบอกมาเป็นสาย PE นะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้นะฮะก็คือ คันที่บอกมาเป็น PE นี่ส่วนมากจะเป็นงานชายฝั่งแล้วก็เป็นงานทะเลนะครับ แต่เขาบอกมาเป็น PE 0.4 ถึง 1 นะครับ เราต้องแปลงขนาดสาย PE ให้เป็นปอนด์ก่อนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง เราก็ไปดู เบอร์สาย PE นะครับที่ 0.4 กับ 1 นะครับ ตามมาตรฐานของตัวญี่ปุ่น PE 0.4 ก็อยู่ราวๆ5กิโลนะครับ แล้วก็ PE 1 ก็อยู่ประมาณ 9-10 กิโลนะเมื่อตีเป็นปอนด์ก็ 2 เท่าของกิโลก็คือ 10 ปอนด์จนถึง 20 ปอนด์นั่นเองนะครับเป็น weight ที่นานาที่ชอบตกปลาช่อนตกชะโดชอบใช้กันมากเลยนะครับ weight นี้ตกกระพงนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราไปตกปลาช่อนที่ 1 กิโลเมื่อกี้คันนี้ก็มีพลัง line weight แล้วก็มีพลังที่เหลือเฟือที่จะไปงัดช่อนเอาให้ปลิวให้ลอยเอามันนะครับ ก็คันนี้มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะพลังของคันที่มากนะครับ ก็ทำให้การส่งเหยื่อเล็กๆ เบาๆ ก็จะ ด้อยลงไปนะครับ ในส่วนของถามว่าเอาแล้วนะครับ แล้ว PE 1 ผมจะใช้ PE 2 ได้ไหม ผมไม่แนะนำให้ใช้ก่อนนะครับ เพราะนั้นอยู่ที่ความสามารถเฉพาะบุคคล ความชำนาญเฉพาะบุคคลที่ แม้แต่คันบอกมาว่า 8 ปอนด์แต่นาๆจะใช้ 15 ปอนด์มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ ความชำนาญความชำนาญเฉพาะบุคคลแล้วกันนะครับ ส่วนตัวก็จะแนะนำตามมาตรฐานของคันดีกว่า เพราะว่าเป็นการ save ของคันนะครับ โอเคครับ เมื่อเรารู้ถึง line weight แล้วก็พลังของคันนะครับ มันจะเป็นการสอดคล้องกัน ยิ่ง line weight มีมากเท่าไหร่ พลังของคันก็จะมีมากขึ้นตามของคันนะครับ ก็พอจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปมาเรื่องของ action ของคันนะครับ action ของคันก็คือนะครับ ก็จะแบ่งเป็นผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือ fast moderate แล้วก็ slow นะครับ มันส่วนของ fast ดูก่อนนะครับ fast เนี่ยเขาก็พูดถึง action ของคันก็คือการโน้มลงเวลาที่เราตกปลานะครับ มันเวลาที่เราอัดปลา มันก็จะโน้มลงนะครับ ในเรื่องของ fast เวลาที่เราไปเลือกคันตีเหยื่อปลอม fast มันจะโค้งอยู่ประมาณ1ใน3ของคันเนาะ1ใน3ของคันนะครับ แล้วก็ moderate ก็มันก็จะเวลาที่เราอัดปลาเนี่ยมันก็จะโค้งมาอยู่ที่2ใน3ของคันอยู่กลางคันนั่นเองนะครับ แล้วก็ slow มันก็จะคันก็จะโค้งจนถึงโคนเกือบถึงโคนเลย นั่นคือ slow แล้วจะรู้ได้ไงครับว่า ไหน fast ไหน slow ไหน moderate นะครับ ก็เวลาที่ไปอยู่หน้าร้านก็คือผมก็จะวิธีเช็คนะครับ ก็คือเวลาที่ผมเลือกคันตีเหยื่อปลอมเนี่ย ผมก็จะจับเอามือจับที่เรียวซี่ตรงนี้นะครับแล้วการเคาะหาที่โล่งๆนะครับ อยู่หน้าร้านแล้วก็ดู แล้วก็เคาะดูการสั่นของปลายคันเนี่ย ฮะเวลาที่เคาะมันก็อยู่สั่นของปลายคันอย่างนี้นะครับ ถ้าว่าสั่นนะครับ ถ้าเราเคาะตูดนะครับ แล้วมันสั่นเฉพาะตรงส่วน1ใน3นะสั่นเร็วๆรัวๆแล้วก็คืนสภาพได้เร็วเนี่ยไอ้นั้นตีไปเลยว่าเป็น fast action แต่ว่าพอเราเคาะแล้วมันสั่นถึงกลางคัน แล้วก็มีการยกขึ้นยกลงของปลายที่มากขึ้นเนี่ยก็เป็น moderate นะครับ แต่ว่าถ้าเคาะตูดแล้วสั่นไปทั้งคันเนี่ยก็คือเป็น slow นะครับ แล้วแบบไหนดีกว่านะครับ ในเรื่องของ fast เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือ fast เนี่ยมันจะโค้งแค่ตรงนี้เฉพาะมันแสดงว่ามันอ่อนตรงนี้นะครับ ในเรื่องของความไวเนี่ย fast จะทำให้ความรู้สึกเร็วกว่านะครับ ได้รับความรู้สึกที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ความแข็งนะครับตรงนี้นะครับ เวลาที่เราไป ไปวัดกับปลาหรือไปฮุกนะครับรอจังหวะปลาช่อนนะปลาชะโดปลากระพงนะครับเวลา fast เอาไปอัดเนี่ยมันจะคันด้วยที่มันโง้มนิดเดียวนะครับมันก็จะทำให้ลังสายนะครับวัดตาเบ็ดเข้านะครับปากปลานะครับเข้า ส่วนที่แข็งของปลาได้ดีกว่าเป็นแบบ slow นะครับเพราะฉะนั้นตัวส่วนตัวเองเนี่ยก็จะเลือก ชอบเป็นคัน fast มากกว่านะครับนี่นะฮะก็เวลาที่เราเลือกคันก็ง่ายๆเลยนะครับก็จับแค่ reel seat นะครับแล้วก็เอามือเคาะแล้วก็ดู sense คันดูปลายคันการกระดกแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับก็ อันต่อไปนะครับก็ในเรื่องของ ถามว่าเอาแล้ว power lift ล่ะครับเช็คยังไงนะครับ power lift เนี่ยก็มันก็ คล้ายๆกับตัว fast เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไป fast เนี่ยมันก็สะบัดแค่ปลายคันนะครับทีนี้เราจะ คันนี้จะเช็ค power lift ได้ยังไงเวลาที่เราไปอยู่หน้าร้านนะครับในหลายๆบริษัทผู้ผลิตเวลาทำโฆษณาขายเนี่ยเขาก็จะใช้รอกเนาะแล้วก็สอดเข้าไปในไกด์แต่ละตัวแล้วไปยกไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือจะเป็นถังน้ำอะไรก็แล้วแต่ยกเพื่อจะเช็คว่าคันเนี่ยอยู่สามารถเหนียวนะยกได้ดีแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีในเรื่องของ power lift อีกนะครับผมก็จะให้เราเอารอกติดตัวไปหน้าร้านเราไปงัด ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็จะมีวิธีเช็คก็คือหลายๆคนก็จะเช็คว่าเวลาที่เราไปกับเพื่อนก็คือให้เราถือด้ามก่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนถือตรงปลายนะครับ แล้วก็ลองงัดคันขึ้นนะครับเพื่อดูว่าคันนี้เป็น fast หรือ moderate หรือ slow นะครับถ้าเป็น fast มันก็จะงงขึ้นมาแค่ส่วนปลายถ้าเกิด moderate ตรงกลางนะครับแล้วทีนี้ก็ลองให้งัดด้ามนะครับลองงัดด้ามสู้ดูนะครับกับคนที่ถืออยู่เราก็จะสัมผัสได้ว่าคันนั้นอ่ะ มันสามารถสู้งัดอัดสามารถสร้างแรงยกมันก็จะ รับรู้ได้สัมผัสได้ถึงแรงยกของคันนั้นนะฮะแล้วถ้าเป็นไปได้อีกนะครับก็ให้เราตัวเราเนี่ยเปลี่ยนนะครับ จากผู้ถือด้ามก็มาถือตรงปลายดูนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเรางัดหรือเจ้าของร้านงัดนะครับเวลาที่เขางัดขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ว่าเวลาที่เขางัดขึ้นเนี่ยเราที่เราดึงอยู่เนี่ยเราจะรู้พลังของคันที่มัน สร้างแรงกระทำอยู่กับมือเรานะครับ ถ้าคันไหนที่มีพลังที่ดีหรือ power lift ที่ดีเนี่ยมันก็สามารถงัดมือเรารู้ว่ามันต้านมือเราเป็นอย่างมากแต่ถ้าเกิดด้ามไหนที่เขางัดแล้ว รู้สึกว่าต้านมือเราน้อยคันนั้นก็คือ power lift ก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือนี่ก็คือวิธีเช็คสองอย่างของผมนะในเรื่องของ การที่เป็นคัน fast นะครับแล้วก็ในเรื่องของ power lift นะครับ ก็จะประมาณนี้มากกว่านะครับก็ให้นานาลองเอาวิธีผมไปเลือกดูแล้วนานาก็จะได้คันที่ถูกใจนะครับตามราคาที่ตามงบประมาณที่เราต้องการในเรื่องของเส้นของคัน power lift ของคันพลังของคันนะครับก็แบบนี้นะครับก็คือ2ส่วนใหญ่ๆก็พอแล้วนะครับเราก็จะได้คันตีปลอมที่ ถูกใจของเรานะครับไม่ย้วยไม่อ่อนนะครับอันสุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมต้องการแนะนำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับในเรื่องของอะไรรู้ไหมฮะก็เรื่องของไกด์นะครับ ไกด์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดไกด์อยู่บนเนี่ยก็คือเป็น bait casting เนาะข้างล่างนี่ก็เป็น spinning นะครับ spinning ก็จะอยู่แบบนี้นะ ในเรื่องของ bait casting เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของไกด์ที่ใช้นะครับสักเท่าไหร่นะเพราะว่าในการวิ่งออกของสายเนี่ยตัว bait casting จะไม่ค่อยเป็นเหมือน spinning แบบนี้นะ spinning เนี่ยเวลาเราตีสายเนี่ยเห็นไหมฮะว่า spool อยู่แบบนี้นะครับ มันก็จะต้อง กว่ามันจะคลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไกด์ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ที่คอยเลียงสายนะครับ PE หรือสาย N ออกจากตัวนี้นะครับ จากที่มันวงกลมมาเนี่ยตัวนี้ค่อยๆเลียงให้เล็กลงแล้วก็ส่งเหยื่อออกไป เพราะฉะนั้นไกด์ตัวนี้ต้องทำหน้าที่เลียงนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว frame นะครับตัวขาไกด์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้เลือกขาไกด์ที่มีคุณภาพที่แข็งแรงก็อย่างเช่นทนการสนิมทนการกัดกร่อนอะไรแบบนั้นนะฮะมากกว่านะครับ ขา frame นะครับก็จะเป็นวัสดุที่ลื่นนะครับจับและสัมผัสได้ดีนะครับ ในส่วนของวงแหวนก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ วงแหวนเนี่ยมันก็จะมีหลายระดับด้วยกัน แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรามีงบประมาณในการซื้อเนี่ย ไกด์ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ frame ไกด์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัววงแหวนเนี่ยก็จะมีทั้ง O-ring นะครับ Fast-Lite แล้วก็เป็น SiC นะครับหรือ Aconite ก็แล้วแต่ตามงบประมาณ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีนะครับก็ งบประมาณที่เยอะนะครับ เราก็เลือกดูไกด์ที่ค่อนข้างจะดูวัสดุที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ วงแหวนก็สัมผัสได้โดยการเอานิ้วไปสัมผัสเบาๆนะครับลูบๆดูว่าเฮ้ยวงแหวนตัวนี้มันลื่นนะ ถ้าวงแหวนที่ลื่น วงแหวนที่มีคุณภาพดีๆเนี่ย เวลาที่เราไปใช้เนี่ยมันจะช่วยทำให้สายเนี่ยวิ่งออกได้ดี มันทำให้ลื่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าวงแหวนที่มีคุณภาพที่ราคาที่สูงเนี่ย เวลาที่เราไปตกปลาแล้วก็เราต้องอัดอยู่กับปลานานๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนสะสมอยู่ในตัวแหวน ความร้อนเนี่ยจะทำลายเป็นตัวทำลายสายเอ็นหรือสาย PE เรา แต่ถ้าวงแหวนที่มีคุณภาพราคาแพงๆเนี่ยมันจะระบายความร้อนได้ดี นั้นมันจะช่วยถนอมสายด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของอีกอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นอกจากวัสดุที่ทำแล้วก็อะไรแล้วนะฮะเราก็ต้องเลือกในเรื่องของ อันนี้นะครับ นี่ก็คือระนาบแบงค์นะครับก็คือแบงค์ของคันนะเป็นระนาบศูนย์นะครับ เพราะนั้นไกด์ที่ดีนะครับก็คือเขาจะต้องวางมุมนะที่เป็น มุม 70 องศานะครับ 70 องศา เพราะว่าเป็นมุมที่ ทำให้สายเนี่ย เวลาที่เราตีออกไปมันจะคล้องเนี่ยมันจะดึงลวดออกมาได้ง่ายเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมฮะมันจะคล้องเป็นมุมที่สามารถทำให้ ลดการพันของสาย PE เวลาที่ตีออกไปได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีงบก็ อยากให้เลือกใช้ไกด์ที่เป็นของมาตรฐานที่เป็นของฟูจินะครับเป็นไกด์มาตรฐาน ซึ่งเขาได้วางไกด์ไว้ที่ 70 องศาแทบจะทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะตัวในสุดเนี่ยตัวที่สำคัญ เป็นตัวที่คอยเลียงตัวนี้จะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดนะครับ ก็ในเรื่องของไกด์ก็ประมาณนี้นะครับ ไกด์ตัวในสุด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไกด์ตัวนอกสุดนะครับ ก็คือดูบนสุด หรือเราเรียกกันว่า tip top นะฮะ tip top เราก็ต้องดูว่าไกด์เนี่ยตัว tip top เนี่ย ลื่นไหมนะครับ เวลาที่เอามือลูดลื่นไหมสะดุดไหมถ้าลื่นมือนะครับ ก็แสดงว่าตัว tip top ก็ทำมาดี เวลาที่เราเคาะสร้าง action ของเหยื่อเนี่ย มันจะลดการพันบนปลายไกได้นะครับ บนปลายบนสุดหรือตัว tip top ได้นะครับ เพราะนั้น ก็ให้นานาดูแค่นี้เองนะครับ ก็คือ 3 ส่วนนะครับ ในเรื่องของ sense ของคันนะครับ line weight นะครับที่เหมาะสมการตกปลานะครับเคาะดูว่าคันเป็น fast action หรือเปล่า ถ้าชอบ fast แบบผมนะครับ ก็ต้องเลือกปลายที่มันสั่นนะครับเฉพาะส่วนปลาย 1 ใน 3 นะครับ แล้วก็ลองเช็ค power lift ดูนะครับลองเช็ค power lift ดูก็ เราก็สามารถได้คันนะถึงแม้ว่าเราจะมีตังค์ไม่เยอะนะครับ แต่เราก็สามารถได้ sense คันที่อยู่ในรูปแบบแบบนี้ แล้วก็ได้ไกด์ ที่วางมุม 70 องศา แล้วก็วัสดุที่แข็งแรงนะครับ ตามที่ผมบอก ทำให้เราตกปลาได้อย่างสนุก โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับนานาที่ต้องการจะมองคันตีเหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการ เลือก คันแล้วก็สำหรับการตกปลานะครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ หากคลิปนี้ผมก็ จบกันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ